วิธีการตอบคำถามว่าทำไมถึงไม่มีแฟนอย่างสุภาพเพราะว่าผู้ใหญ่ชอบถาม ต้องพูดแบบนี้ก่อนนะคนที่เขาถามเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ถึงแม้เนี่ยมันอาจจะจี้ใจดำหรือจี้จุดเรา บางครั้งเนี่ยเขาถามแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับแล้วก็เขาก็มีความรู้สึกเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยคือเราต้องรู้สึกแบบนี้ก่อนว่าเขาเจตนาดีนะ ถึงแม้จะเป็นคำถามที่ทำให้เรารู้สึกจี๊ดบ้างก็เถอะ วิธีตอบก็ตอบง่ายๆครับ ก็ตอบไปเลยว่าเรายังไม่เจอคนที่ใช่ แต่เราก็ไม่ได้รีบร้อน ก็พูดตรงๆว่าถ้าจะมีแฟนหรือมีคู่ชีวิตทั้งทีเนี่ยก็อยากได้คนดีๆเลย ถ้ามีแล้วไม่ดีเนี่ยไม่มีดีกว่า หลักคิดที่สำคัญมากเลยก็คือเวลาเราจะมีแฟนเนี่ยครับเราต้องไม่มองแค่ว่าเรากำลังจะมีแฟน แต่เรากำลังมองหาคนที่จะมาเป็นแม่ของลูกหรือว่าพ่อของลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเอาที่ชัวร์ที่ใช่จริง ๆ ไม่ใช่คว้าอะไรได้คว้ามาก่อน อันนี้ส่วนตัวคิดแบบนี้นะครับ หรือถ้าเราเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตโสด ก็บอกเขาไปตรงๆว่าเราก็ happy กับชีวิตโสดแบบเนี้ยมันสบายสบายดีแล้วก็เราอยากทำอะไรก็ทำก็มีชีวิตที่มีอิสระก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งแล้วถ้าผู้ใหญ่เนี่ยเขาพูดต่อนะว่าเอ้ยยังไงก็ควรจะมีนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อย่าไปถือสา ให้คิดซะว่าเขาเอ็นดูครับเขาหวังดีประมาณนี้นะ